ใกล้ความจริง อิโนอุเอะปะทะ นากาทานิ ซูเปอร์ไฟต์ญี่ปุ่น เล็งจัด สอง พฤษภาคมที่โตเกียวโดม โดยล่าสุดนั้นศึกซูเปอร์ไฟต์ที่แฟนมวยทั่วโลกรอคอย ระหว่างนาโอยะ อิโนอุเอะกับทางจุนโตะ นากาทานิ ขยับเข้าใกล้ความจริงมากขึ้นเรื่อยๆ หลังมีรายงานข่าวยืนยันว่าไฟต์ประวัติศาสตร์ของมวยญี่ปุ่น ถูกวางเป้าหมายจัดขึ้นในวันที่ สอง พฤษภาคม ที่สนามระดับตำนานอย่างโตเกียวโดมรายงานข่าวมาจาก BoxingScene ระบุว่า อิโนอุเอะจะขึ้นป้องกันแชมป์โลกในรุ่นซูเปอร์แบนตัมเวทพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์แบบไร้ข้อโต้แย้ง ขณะที่นากาทานิหวังสร้างประวัติศาสตร์ก้าวขึ้นเป็นนักชกญี่ปุ่นกลุ่มเล็กๆ ที่คว้าแชมป์โลกได้ถึง สี่ พิกัดรุ่น นอกจากนี้รายการดังกล่าวอาจอัดแน่นด้วยศึกชิงแชมป์โลกใหญ่อย่างน้อย สาม คู่ สะท้อนความยิ่งใหญ่ของอีเวนท์ที่ถูกวางให้เป็นไฟต์แห่งยุคของวงการมวยแดนอาทิตย์อุทัย แม้ไฟต์นี้ถูกพูดถึงกันมานาน และแทบไม่ใช่ความลับในวงการ แต่ช่วงเวลาการแข่งขันกลับมีความสับสนก่อนหน้านี้ หลังหลายสื่อรายงานว่าจะจัดขึ้นในวันที่ ห้า พฤษภาคม จากคำพูดของเมาริซิโอ สุไรมาน ประธาน ดับเบิลยู บี ซี ที่กล่าวถึงช่วงซิงโกเดมาโย ซึ่งแท้จริงหมายถึงช่วงสุดสัปดาห์รอบวันหยุดไม่ใช่วันที่เจาะจง ขณะที่โตเกียวโดมถูกจองใช้งานแน่นในช่วงวันที่ สามถึงหก พฤษภาคม จากทั้งเบสบอลอาชีพญี่ปุ่น และอเมริกันฟุตบอล ทำให้วันที่ สอง พฤษภาคม กลายเป็นตัวเลือกที่ลงตัวที่สุด กระแสไฟต์นี้เริ่มร้อนแรงอย่างจริงจังตั้งแต่ปีที่แล้ว เมื่อนาโอยะ อิโนอุเอะเจ้าของสถิติการชกชนะ สามสิบสอง ครั้ง ชนะน็อก ยี่สิบเจ็ด ครั้ง เขายังไร้พ่าย และนากาทานิเจ้าของสถิติการชกชนะ สามสิบสอง ครั้ง ชนะน็อก ยี่สิบสี่ ครั้ง เขายังไร้พ่ายเหมือนกัน ซึ่งต่างเป็นนักชกระดับปอนด์ต่อปอนด์ไร้พ่าย ขึ้นรับรางวัลในงาน เจ บี ซี Award สองพันยี่สิบสี่ พร้อมกัน นาโอยะ อิโนอุเอะกล่าวบนเวทีว่าผมอยากทำให้ปีนี้ดียิ่งขึ้น และอยากทุ่มเทเต็มที่กับไฟต์ใหญ่ ในประเทศที่ทุกคนพูดถึง คุณนากาทานิอีกหนึ่งปีข้างหน้าที่โตเกียวโดม เรามาช่วยกันยกระดับมวยญี่ปุ่นกันเถอะ นากาทานิไม่รอช้าตอบรับทันทีว่าได้เลยมาลุยกัน นาโอยะ อิโนอุเอะเดินหน้าป้องกันแชมป์อย่างเข้มข้นในปี สองพันยี่สิบห้า ด้วยการขึ้นชกถึง สี่ ไฟต์ในปีเดียว ถือเป็นหนึ่งในช่วงเวลาที่คึกคักที่สุดของแชมป์โลกสายเลือดแท้ในรอบหลายทศวรรษ ด้านนากาทานิเองก็ร้อนแรงไม่แพ้กัน ชนะน็อกเดวิด ควายา แล้วชนะเรียวสุเกะนิชิดะ เพื่อรวมแชมป์ ดับเบิลยู บี ซี และ ไอ บี เอฟ ในรุ่นแบนตัมเวทก่อนประกาศชัดเจนว่าเตรียมขยับขึ้นสู่รุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์ ซึ่งเป็นก้าวสำคัญสู่ไฟต์กับทางนาโอยะ อิโนอุเอะทันทีที่นากาทานิประกาศข่าว นาโอยะ อิโนอุเอะก็กล่าวต้อนรับทันทีว่ายินดีต้อนรับสู่รุ่นซูเปอร์แบนตัมเวท นาโอยะ อิโนอุเอะเก็บชัยเพิ่มอีก สอง ไฟต์รวมถึงการชนะคะแนนอารันเดวิดปิกัสโซ ในรายการริยาดซีซั่นที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย ส่วนนากาทานิแม้ประเดิมรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์ได้อย่างไม่สวยนัก หลังชนะคะแนนเซบาสเตียน เอนันเดส แบบมีข้อถกเถียง และมีปัญหาดวงตาบวมจนปิด แต่เขาก็ยังรักษาสถิติไร้พ่ายเอาไว้ได้ เมื่อทั้งคู่ผ่านด่านสำคัญมาแล้ว เส้นทางจึงชัดเจนว่าซูเปอร์ไฟต์แห่งประวัติศาสตร์มวยญี่ปุ่นกำลังจะเกิดขึ้นจริงนั่นเอง
เอาละครับ ช่วงท้ายใครที่ต้องการกางเกงมวยไทยแท้ พร้อมส่งจากไทย เอาไว้ใส่ซ้อมมวยไทย ใส่ออกกำลังกาย หรือเล่นกีฬาได้หมด เป็นของที่ระลึกก็ได้ เนื้อผ้าดีมาก ใส่สบาย ระบายอากาศดี มียางยืดที่เอว มีทั้งขนาดผู้ใหญ่และเด็ก ไซส์ผู้ใหญ่ S ถึง เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล สนใจกางเกงมวย จิ้มแท็กสินค้าใต้คลิปได้เลยครับ